สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับคนสวยอีกแล้วจ้ามื้อนี้คนสวยพาพี่น้องมากินตำซั่วไข่ลูกค่ะแม่ค่ะ หรือว่าไข่เป็ดเวียดนามด้วยจ้าพี่น้องจ้าของมาใหม่ๆ ผู้ใดที่สนใจจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ครึ่งแผงสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ นี่หน้าตาหนึ่งแผงหนึ่งแผงสี่ร้อยยี่สิบบาท ส่งฟรีโอนเงินด้วยจ้าพี่น้องจ้า <laughs> หรือว่ากระเทียมโทนก็มีนะจ๊ะนี่จ้าพี่น้องจ้า นี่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 ยั่วๆฉ่ำๆเลิศๆค่ะแม่ค่ะ ผู้ใดสนใจสินค้าทักแชทมาด้วยจ้าหรือว่าแบบว่าสนใจสนใจมาค่ะเดี๋ยวทางเพจทักไปด้วยจ้ะพี่น้อง อืม แสบๆหนูบันนี้จ้าผักบ่มีอย่างไรหรอกพี่น้องจ้า ผักสลัดจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ยอดกระถินจ้ามึงเพีย ขนมจีนเลิศๆบ่ นี่ ไข่นะคะ นี่ ไข่ลูก อืมชอบ อืม ผู้ใดนี่มักกินไข่นี่ต้องจัดต้องตำเลยค่ะแม่ค่ะเอออีหล่าแล้วไปเอาของเขามาใหม่ๆ สดๆจากเวียดนามเลยค่ะแม่ จะตีหาคุณอีหล่าแล้วไปเอามือเศร้านี่ <laughs> แต่ตรงปุ๊บแบบนี้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจว่าไข่ลูกเป็นยังไงจ้ะพี่น้องจ้ะมีตัวอ่อนนะคะนี่ค่ะพี่น้องตัวอ่อนของ ไข่ระยะที่สองนี่จ้ะนี่ แยกเป็นสามแบบอันนี้เหลืองค่ะอันนี้ตัวน้อยๆนะคะตัวอ่อนค่ะแม่ค่ะมีขนนิดเดียวจ้ะพี่น้อง นี่ไข่ด่านนี่ผู้ชายมัก <laughs> พอกินกับเราแซ่บแม่นบ่ผู้บ่าว <laughs> อืม อืม โอ้ยนัว อืม อืม เนี่ย เนี่ยว่าสั่น <laughs> บ้านไหนที่ชอบไข่นะคะ การันตีแน่นอนค่ะว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แซ่บแห้งแน่นอน บอกเลยจ้ะแม่จ๋าว่าฟินมาก <laughs> และกราบขอโทษท่านไหนที่ไม่รับประทานด้วยจ้ะพี่น้องจ้า บางคนไม่รับประทานก็จะมาดราม่าว่าบาปนะคะ มันไม่บาปค่ะแม่ค่ะ เพราะว่าเป็นของกินของคนเนาะจ้ะ กินผักกินหญ้ากับบาปเพื่อกันแหละจ้ะ <laughs> เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเหมือนกันค่ะ <laughs> อืม เอื้อยอีหล่าแล้วกินไปได้พอแล้วมีน้องอยู่ คนท้องไม่แนะนำค่ะ แต่ขันท้องใครขึ้นหนูเนี่ย <laughs> กินได้ค่ะแม่ <laughs> อืม เอาบ่ โชว์อีกก่อน นั่น นี่ อันนี้ ไข่ข้าว มันฟินแสบ อืม แซ่บที่สุดคือการดูดนิ้ว <laughs> พี่มองพี่น้องสามารถเอาไปย่ำกับแซ่บพี่น้องจ้ะเอาไปจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บค่ะ กินกับอะไรก็แซ่บกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็เลิศ เนี่ย ด้วยน้ำปลาแดกไปพี่น้องจ้า หนูก็มากินเพราะหอมปากหอมคอเพราะแม่แม่น้ำลายแตกน้ำหนูเลยจ้า <laughs> คำสุดท้ายแฟนรอจ้ะเพียหน่วยง่ายๆหน่วยซ้ำๆเลิศ นัวแห้งแสบแห้งจ้ะพี่น้องจ้าเอาพี่น้องจ้าใครที่สนใจนะคะทักมาได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้าหรือว่าสนใจสนใจจะทางเพจทักไปจ้ะพี่น้องจ้าการันตีความแซ่บไข่ใหม่ไข่หยั่วๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยจังสีเลยจ้ะหนูยกโปให้เลยจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้หนูว่าไม่ยังไรเลยจ้ะพบกับหนูคลิปหน้าเลยจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า